แวววัน บทที่สี่สิบหก งานใหม่ ทำไมแกถึงจะออกจากงานกระทันหันกลางปีอย่างนี้ล่ะ พ่อถามเรียบๆแต่น้ำเสียงส่อแววตำหนิเล็กน้อย ใครๆเขาก็ออกกันโอกาสมาถึงแล้วถ้าไม่เอาตอนนี้ก็หมดโอกาสอีกต่อไปใครจะนึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองล่ะกรองการเขาก็ออก ออกทีเดียวสองคนกลางปีแล้วโรงเรียนเขาทำยังไง เขาหาครูได้หรอกเขารวยจะตายกรองการเขาบอกล่วงหน้าตอนนี้เขาหาคนแทนแล้วด้วยซ้ำ แต่แกไม่ได้บอกเขาล่วงหน้า พ่อทวงขึ้น ยังอีกหลายวันกว่าฉันจะไปเขามีเวลาพอหรอกนา ฉันต้องนึกถึงตัวเองก่อนการเป็นครูโรงเรียนราชกับเป็นข้าราชการทหารน่ะสวัสดิการมันต่างกันมากพ่อต้องนึกสิว่าฉันจะต้องผ่อนที่ดินไปอีกนานเท่าไหร่แล้วเรามีรายได้เท่าไหร่ ถ้าแกนึกว่าแกไปดีก็ขอให้สมใจแกเถอะแววพ่อน่ะจะทำอะไรได้ บ่นได้ หญิงสาวพูดเสียงเยาะๆดูพ่อจะให้ฉันอยู่ในหลักธรรมหลักชีวิตอะไรของพ่อเสียจริงฉันทำได้แค่งานสุจริตไม่โกงเด็กก็แล้วกันสอนก็สอนเต็มที่ไม่ได้ขยักไว้สอนพิเศษหาเงิน เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่หล่อนได้รับความอาทรจากบุคคลอื่นนับแต่ยายตายใครบ้างเล่าที่ห่วงใยหล่อนช่วยเหลือหล่อนพ่อกับแม่เคยแสดงความห่วงใยต่อหล่อนก็จริงแต่ช่วยอะไรหล่อนได้บ้างเล่านอกจากก่อความรำคาญแต่คุณแม่ของรวิวรรณหางานให้หล่อนพันสุรีพาหล่อนไปหาผู้อำนวยการเป็นเชิงฝากฝังหล่อนผ่านการทดสอบไปด้วยดีใครจะคิดเล่าว่าเมื่อถึงคราวจะได้ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างง่ายดายเมื่อหล่อนทราบผลการทดสอบพันสุรีก็พาหล่อนไปนั่งรับประทานอาหารในร้านอาหารข้างโรงเรียน แบบนี้ได้แน่ผู้อำนวยการท่านพอใจ พันสุรีบอกหล่อนด้วยน้ำเสียงสุภาพแวววันรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปดูผิวคล้ำและไม่สดชื่นเท่าเดิมนอกจากนั้นดาวบนบ่าก็เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดวงด้วย พี่สุรีดูคล้ำไปนะคะเหมือนตากแดดจัด เขาพยักหน้า ตีกอล์ฟกับคุณพ่อทุกวันหยุดแล้วก็เล่นฟุตบอลฝึกเด็กด้วย เด็กๆที่นี่เป็นยังไงบ้าง ท่าทางเรียบร้อยดีรู้สึกอยู่ในระเบียบวินัยดี วินัยทหารลงโทษรุนแรงจริงจังเวลาเรียนก็ต้องเคารพครูบาอาจารย์เกไม่ได้อ่อนแอไม่ได้ แวววันยิ้มเล็กน้อยหล่อนออกจะสงสัยคำว่าอ่อนแอไม่ได้เพราะหล่อนรู้อยู่ว่าพันสุรีเป็นคนอ่อนจนเกือบจะเป็นอ่อนแอ ยายเก๋กำลังจะมีเด็กเขาเล่าเรื่อยๆ เอ๊ะทำไมอย่างนั้นล่ะคะ อ้าวก็แต่งงานแล้วนี่ครับ เขายิ้มเด็กมันอยากจะเกิดก็มาเกิดได้ ก็เก๋บอกว่ายังไม่ให้มี ยังวางแผนครอบครัวไม่เก่งพอเขาเข้ากับคุณอัดได้ดี เสียงของเขาเศร้าลงแวววันอยากจะถามว่าเขาเข้ากับภรรยาของเขาได้ดีหรือไฉนแต่เห็นว่าไม่สมควรจะถามจึงได้แต่นิ่ง เขาบ่นๆอยู่ว่าคุณอัดไม่ค่อยมีมารยาทแต่ใจจริงไม่มีอะไรโตมากับคนเลี้ยงก็เลยเป็นคนปากไม่ค่อยดีแต่เรื่องอื่นก็ดีแล้วบุตรภรรยาที่ต่างจังหวัดล่ะคะ โธ่เลิกกันมานานแล้วผู้หญิงเขามีใหม่ไปแล้วลูกๆก็คุณย่าเลี้ยง คนมันลือกันเกินความจริงผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ใช่แม่ค้าอย่างที่ร่ำลือเพียงแต่เป็นลูกสาวพ่อค้าใหญ่ที่จังหวัดนั้นข่าวลือบางทีก็ไม่จริงเกินความจริงบางทีก็น้อยกว่าความจริง น่ายินดีกับความสุขของเก๋จริงๆค่ะ แล้วของหนูล่ะ แวววันเบิกตากว้างหนูสุปราณีหรือคะ เขากำลังจะแต่งงานกับชาวอเมริกัน ดิฉันพอจะทราบข่าวมาบ้างแต่ไม่คิดว่าจริงหนูเขาเป็นคนอ่อนๆเป็นผู้หญิงลักษณะไทยเดิมแล้วจะแต่งงานกับฝรั่งได้ยังไงคะจะอยู่กันได้ยังไงขนบธรรมเนียมต่างกันออกเพียงนั้น เป็นเรื่องจริงหนูจะแต่งงานกับเอ็ดเวิร์ดน่าแปลกนะเอ็ดเวิร์ดเป็นคนที่ผมรู้จักซะด้วยเขาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของหนูในการทำวิทยานิพนธ์ผมเคยรู้จักเอ็ดเวิร์ดเมื่อหลายปีมาแล้วเป็นคนรูปหล่อมากหน้าตาเหมือนดาราภาพยนตร์พูดเก่งอ่อนหวานเอาใจเก่ง หนูเขามีเหตุผลยังไงหนอ แวววันสงสัย ผมคิดเอาเองว่าครั้งแรกที่หนูได้ทำอะไรด้วยการตัดสินใจของตัวเองอย่างแท้จริงสมัยคบกับผมก็เพราะคุณแม่สนับสนุนได้ไปนอกเพราะคุณพ่อสนับสนุนแต่ครั้งนี้ทุกคนคัดค้านแล้วหนูดื้อเขาอยากจะยืนอยู่บนลำแข้งของเขาเอง หนูได้งานสอนภาษาไทยที่โน่นเป็นงานดีมหาวิทยาลัยดีหนูอาจจะไม่กลับเมืองไทยอีกเลยหรือว่าจะกลับก็อีกนานทีเดียว ชีวิตนี้แปลกแท้สาวสวยเสน่ห์แรงมีหนุ่มมาหลงไหลกันทั้งมหาวิทยาลัยแต่แล้วก็กลับไปพบเนื้อคู่ที่โพ้นทะเลต่างชาติต่างภาษาต่างผิวพรรณและขนบประเพณีสาวสวยจากครอบครัวผู้ดีมีชีวิตดังไข่ในหินหล่อนกำลังจะต้องอยู่เผชิญชีวิตอันแปลกกว่าชีวิตเก่าของหล่อนที่เมืองอันไกลโพ้นโน้นปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่ๆหล่อนจะมีความสุขหรือไม่หนอ ถึงอย่างไรสุปราณีก็คงเป็นสุขที่ได้พ้นอานัตของมารดาไปอยู่ในบังคับของใคร หนูจะเป็นผู้ใหญ่ได้บรรลุนิติภาวะอย่างแท้จริง สุปราณีคงจะพูดกับเพื่อนๆทุกคนไปดีเถิดเพื่อนรักฉันไม่ตำหนิเธอเลยชีวิตของใครก็ของใคร เย็นวันนั้นพันสุรีขับรถมาส่งแวววันถึงบ้าน แวววันปฏิเสธไม่ออกเมื่อเห็นเขาแสดงความปรารถนาดีและเวลานี้บ้านของหล่อนก็รถเข้าถึงได้แล้วบ้านเก่าๆโทรมๆของหล่อนจึงได้มีโอกาสต้อนรับแขกแปลกหน้าเป็นครั้งแรกทั้งพ่อและแม่ทำท่าประหลาดใจแต่พ่อมีมารยาทดีพอจะปรามแม่ไม่ให้พูดมากวันต่อมาเสียงพูดลอยลมข้ามรั้วบ้านมาไม่ค่อยนัก เขาไม่ต้องขนขวายหาเงินซื้อรถนั่งอย่างเราหรอกมีคนขับรถมาส่งบ้านอาศัยความเป็นสาวช่วย หนังนี่เอาใหญ่แล้ว พ่อชักเหลืออดพ่อเป็นคนเดียวที่ยังคงติดต่อกับครอบครัวลูกชาย พูดมากเกินการ ข้าบอกตั้งนานแล้วว่านังคนนี้มันไม่ดีใจง่ายก็เท่านั้นปากไม่ดีก็เท่านั้น แม่สวัยเสริมทันที แกก็ว่าข้าปากมากรู้ริบลูกสะใภ้สมั่งสิ ช่างมันเถอะนาถ้าจะมีหนุ่มๆที่ไหนมาส่งฉันก็เรื่องของฉันแต่ว่าพี่สุรีน่ะเขาแต่งงานแล้วงั้นก็ยิ่งต้องระวังตัวระวังเมียเขาจะหึงเอาแกอย่าได้หาเรื่องใส่ตัวทั้งๆที่รู้ทีเดียวนะไอ้แวว แม่โวยวายทันที หนุ่มๆทั้งเมืองมีไม่ยุ่งด้วยดันไปยุ่งกับคนที่มีเมียแล้ว แม่ก็พูดเสียถึงไหนๆเรารู้จักกันมานานแล้วเขาเป็นพี่ของเพื่อนแล้วก็ต่อไปนี้จะต้องทำงานอยู่ที่เดียวกันเท่านั้นเองไม่มีอะไรหรอกให้มันจริงก็แล้วกัน พ่อสรุปแวววันตื่นเต้นกับงานใหม่มากพอสมควรหล่อนมีเรื่องมาเล่าให้บิดามารดาฟังทุกวันหล่อนต้องเรียนวิชาทหารและอีกไม่นานหล่อนจะได้แต่งเครื่องแบบทหารแม้เงินเดือนจะไม่เพิ่มเพราะเพิ่งเริ่มเป็นข้าราชการแต่เครื่องแบบและดาวประดับบ่าจะทำให้ชาวบ้านข้างเคียงมองหล่อนด้วยสายตาชื่นชมเพิ่มขึ้น ชาวบ้านธรรมดาจะเข้าใจอะไรมากกว่าไอ้แววมันเป็นนายร้อยหญิงและปีหน้าหล่อนจะได้ปริญญาเพิ่มอีกปริญญาหนึ่งหล่อนจะต้องได้ค่าวิชาเพิ่ม และอีกไม่นานหล่อนอาจจะได้เป็นนายพันแวววันฝันจนเกือบลืมปัจจุบันหล่อนไม่รู้ว่าได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่บ้านของพันสุรีเกี่ยวกับตัวหล่อนถ้าได้รู้หล่อนจะรู้สึกอย่างไรหนอคุณไปไหนเย็นๆกับแม่ครูใหม่ที่โรงเรียนคะคุณสุรี เสียงชลิดาดังก้องห้องนอนแต่ไม่ลอดออกไปภายนอกให้เป็นอาหารหูคนรับใช้เพราะห้องนั้นติดเครื่องปรับอากาศ ไปไหนผมก็อยู่ซ้อมฟุตบอลบ้างไปตีกอล์ฟบ้าง ชายหนุ่มมีสีหน้ารำคาญใจเล็กน้อย โกหกเสียแรงเป็นลูกผู้ดี คุณดาคุณก้าวร้าวผมมากไปแล้วนะ เสียงของเขาเฉียบขาด มีอะไรพูดกันดีๆสิ คุณพานางคนผมยาวที่ไปเป็นครูคนใหม่ที่โรงเรียนไปไหนกันตอนเย็นๆฉันรู้นะไปโมเตลไหนกัน ผมไม่เข้าหรอกโมเตลเอะอะก็นึกถึงแต่โมเตลผมมันโง่ไม่ช่ำชองเหมือนชาวสังคมคนอื่นหรอก คุณคุณสุรี เสียงของภรรยาตามกฎหมายของเขาสั่นด้วยความโกรธ เด็กคนนั้นเป็นเพื่อนสนิทของน้องเก๋ผมแนะนำเขาให้ไปสมัครงานที่คุณไม่ต้องการแล้วก็ผ่านการทดสอบผมเคยพาเขาไปส่งบ้านครั้งหนึ่งเคยให้ติดรถไปลงแถวจุฬาเพื่อว่าแกจะได้นั่งรถเมล์กลับบ้านต้นทางสองสามครั้งในวันที่ผมไม่ได้ติดซ้อมฟุตบอลให้เด็กก็เท่านั้นเองคุณนี่ช่างสอดแนมเก่งจริงนะ ฮึใครจะเชื่อเห็นว่าแม่คนนั้นน่ะหน้าตาสวย ไม่เชื่อก็ตามใจคุณจะมากังวลอะไรนะในเมื่อคุณก็เห็นผมเป็นเพียงหุ่นโชว์ หุ่นโชว์หรือคะคุณยอมไปไหนกับฉันมั่งเอะอะก็ติดซ้อมฟุตบอลติดตีกอล์ฟมีนัดกับคุณพ่อ ผมไปเล่นกีฬากับคุณพ่อผมคุณพ่อคุณมันเสียหายตรงไหนผมไม่ได้ไปสัมมเลเทเมาที่ไหน แต่คุณไม่มีเวลาให้ฉันเลย ผมไม่มีเวลาไปเต้นรำจนตีสามหรอกผมต้องตื่นเช้าไปทำงานผมเป็นข้าราชการทหารเป็นครูไม่ได้เป็นหนุ่มสังคมถ้าคุณชอบออกงานมากๆทำไมไม่แต่งงานกับหนุ่มสังคมล่ะมาแต่งกับครูทหารอย่างผมทำไม ทำไมทหารบางคนก็มีเวลาไปนั่งเฝ้านักร้องจนบาร์เลิกนี่เมียชวนไปเต้นรำไปออกสังคมก็ยังไม่ยอมไปผมไม่ใช่ทหารพันอย่างนั้นผมเหนื่อยอยากนอนพักผ่อนนี่คุณเลิกพูดเรื่องบ้าๆเสียทีเถอะคุณจะไปเที่ยวค่ำมืดดึกดื่นยังไงผมไม่ว่าแล้วจะเอายังไงกันอีกคุณไปไม่กลับบ้านจนสว่างผมก็ไม่เคยก้าวก่ายคุณไปพัทยาคราวละสามสี่วันผมก็ตามใจ ใครๆเขานิยมกันว่าคุณเป็นสุภาพบุรุษพูดจาสุภาพแต่นี่คุณไม่ได้เป็นอย่างที่ใครๆเขาชมเลยหรือว่าคุณสุภาพแต่กับผู้หญิงอื่นที่กับฉันคุณไม่เคยให้เกียรติเลย พันศรียิ้มเย้ย ผมสุภาพแต่กับสุภาพสตรี พูดจบชายหนุ่มก็กระโจนขึ้นเตียงชักผ้าห่มคลุมโปงไม่สนใจต่อเสียงกรีดกรีดของภรรยาซึ่งตามมาทุบเขาแรงๆดีละเราจะได้เห็นกันฉันจะฟ้องคุณพ่อฉันจะฟ้องคุณพ่อเอาให้กระเด็นทั้งคู่เลยนางคนสวยเพื่อนน้องสาวคุณนั่นด้วยใครมายุ่งกับคุณไม่ได้ถ้าฉันไม่ได้แล้วคนอื่นก็ต้องไม่ได้ด้วยคอยดูสิ บ้าน่าคุณก็ได้ผมแล้วนี่นาจนนอนเตียงเดียวกันอยู่อย่างนี้แล้ว ได้แบบนี้ฉันไม่ต้องการ หล่อนร้องเสียงแหลมคุณไม่เคยเอาใจใส่ฉันเลยแต่คุณเอาใจใส่คนอื่นพามันกลับบ้านได้บ่อยๆคุณไปรู้มาจากไหนกันนะว่าผมไปส่งเด็กคนนั้น มีคนรายงานฉัน นี่คุณดาคุณจะเชื่อนักสืบของคุณหรือเชื่อผัวคุณกันนะคุณเองก็ไม่ได้ให้เกียรติผมเสียมั่งเลยคุณต้องเชื่อใจผมมั่งสิ ผมว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรสิอย่าร้องไห้น่ามามะผมจะเช็ดน้ำตาให้ เขาลุกขึ้นมาดึงร่างภรรยามากอดไว้ คุณดาคุณดาคุณเป็นภรรยาผมอย่างถูกต้องคุณจะโวยวายไปทำไมกันผมไม่มีหัวใจจะไปยุ่งกับใครอีกหรอก เขาจูบซับน้ำตาให้หล่อนอย่างอ่อนโยนแม้จะฝืนแต่ท่วงท่านิ่มนวลก็ประทับใจชลิดาไม่น้อย เพราะคุณมอบหัวใจให้แม่สุปราณีคนนั้นไปหมดแล้ว ชลิดาท้วง ผมลืมเขาแล้วล่ะเขาจะแต่งงานกับเอ็ดเวิร์ดเดือนหน้านี้แล้วพูดถึงเขาทำไมกันนะผมแต่งงานกับคุณอยู่กับคุณคุณก็น่าจะพอใจนี่นะคุณดาคุณอยู่บ้านบ้างไม่ได้หรืออย่าเที่ยวนักเลย ฉันเหงานี่คะ ผมบอกแล้วว่าให้ทำงานคุณก็ไม่เอา อีเงินเดือนแค่นั้นใครจะเอาไม่คุ้มค่าเหนื่อย เปิดร้านขายเครื่องเพชรไหมล่ะไปเช่าในโรงแรมหรูๆคุณแม่คุณท่านก็ชอบเพชรดูเพชรพลอยเก่งน่าจะสนุก งานคนแก่ฉันไม่ชอบเครื่องเพชรเท่าไหร่หรอกฉันชอบเต้นรำ แต่ผมชอบฟังเพลงเย็นๆคุณชอบเพลงชักกระตุกผมไม่ชอบเต้นรำเลยแต่ไหนแต่ไรมาแล้วพรุ่งนี้เราไปนั่งฟังดนตรีกันไหมที่โรงแรมใหม่ตอนค่ำเพลงเย็นแล้วก็โรแมนติกมากคุณอาจจะชอบเขาจูบหล่อนเบาๆมีนิโกรคนหนึ่งร้องเพลงซึ้งมากคุณอาจจะเปลี่ยนใจชอบเพลงพื้นเมืองของอเมริกันบ้างก็ได้ยิ่งเพลงของพวกที่มีปมด้อยในใจอย่างพวกนิโกรยิ่งซึ้งยิ่งฟังก็ยิ่งเพลินเราไปหาอะไรดื่มนั่งฟังเพลงกันสักเย็นดีไหม ค่ะค่ะจะลองไปฟังดู เขาจูบหล่อนเบาๆที่ซอกหูก่อนจะล้มตัวลงต่อมือขวาก่ายหน้าผากใจล่องลอยไปไกลตัวเขาไม่ได้ฝันถึงค่ำวันพรุ่งนี้กับภรรยาในห้องอาหารหรูบรรยากาศชุ่มฉ่ำใจภาพหนึ่งลอยขึ้นในมโนภาพสุปราณีโสภาคหล่อนยิ้มแย้มโบกมืออำลาเขาเอ็ดเวิร์ดหนุ่มอเมริกันผมทองยืนยิ้มอยู่เคียงหล่อนพันสุรีถอนใจใหญ่หญิงสาวผู้เป็นต้นเหตุให้เขาถกเถียงกับภรรยาปรากฏขึ้นในมโน ดวงหน้าขาวผ่องปราศจากเครื่องสำอางเขานึกถึงยิ้มเศร้าๆบนริมฝีปาก บางทีมักจะเหยียดตรงอยู่เสมอแก้มที่ซูบตอบเล็กน้อยเน้นโหนกแก้มจนเห็นเป็นสันในตารูปรีดูลึกล้ำเหมือนคนผิดหวังในชีวิต ผมยาวรวบไว้พอไม่ให้ยุ่ง บ้านเก่าๆในสวนลึกมีความเจริญยุคใหม่เพิ่งย่างกรายเข้าไปถึงหล่อนเป็นคนแปลกพูดน้อยยิ้มน้อยแต่ก็มีเสน่ห์ประหลาดชวนให้นึกถึงหล่อนต่างกับชลิดาต่างกับสุปราณีต่างกับหญิงสาววัยเดียวกันทุกคนที่เขารู้จัก หล่อนมีความรู้สึกรื่นรมในชีวิตเช่นเดียวกับหญิงสาวคนอื่นหรือไม่หนอ พันสุรีอยากรู้นัก